อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางหมู่บ้านยานิงนะครับ เส้นทางปาดีไปนราธิวาสนะครับ คือว่าวันนี้มีทริปการเดินทางไปสงขลานะครับ 2 วัน 1 คืน เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบทางนะครับ ข้างทางว่าการเดินทางไปสงขลาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปัตตานีหรือว่าที่เทพาอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างการเดินทางนี่จะถ่ายให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้เราถึงแยกเส้นทางเพื่อจะเดินทางไปสงขลานะครับ เราใช้ถนนหมายเลข ทางหลวงหมายเลข 4056 นะครับ เพื่อเลี่ยงเข้าตัวเมืองนราธิวาสนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ในกล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางตะลุอาแนง แล้วก็ไปออกทางถนนใหญ่ที่อะไรนะ ที่หมู่บ้านทุ่งคานะครับ ที่ออกถนนใหญ่นะ ไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ ไม่เข้าในตัวเมืองนาราแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาออกถนนใหญ่เลยนะครับ เส้นทางที่จะไปปัตตานีนะครับ Kita lalu lepas dah jalan Tono. Ni jalan nak pergi Taning, Taning lah ni. Taning lepas tu jalan nak pergi Goro lah. Ni lah. Tapi jalan besar ออกจากถนนใหญ่เลย เข้ามาสู่ถนนใหญ่ ไปกันต่อ แยก สี่แยกนะครับ ฝั่งขวามือจะไปสนามบินนราธิวาสนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือจะไปยะลานะครับ ทางเขา อะไรนะ จำนึกชื่อไม่ออก ยีราแปนะครับฝั่งซ้ายมือไปยีราแป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงเขตรอยต่อจังหวัดนราธิวาสกับ จังหวัดปัตตานีนะครับตรงนี้ ป้ายข้างบนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองปัตตานีนะครับ ขอแวะถ่ายรูปหน่อยครับ ขอแวะเติมน้ำมันหน่อยนะ PT ที่นี่ที่ไหนวะ 95
Ibu gapo?
Eh?
Ibu gapo?
LDO.
LDO. Oh, kamu kan lebih sak motor api tu.
Eh?
Sak motor api tak?
Okey. <laughs> Tak video.
Apa pelik-pelik. Buat sak tu ada.
Ha, gapo sini? Kampung apa?
Pia.
Eh?
Pia.
Pia.
Ya.
Hidup ada gapo?
Duk le Taning.
Taning tahu dah apa gapo?
Duk le apa Yaring.
Yaring. Oh, Pia.
Pia. Pia Mukmang. Pia. Pam Pia.
Ya. Ha.
Oh, wak gapo wak tak kadi nah.
Wak konten.
Oh, wak konten. Lah lah lah.
<laughs> เราจะไปสงขลาในเส้นทางใหม่นะครับ เส้นทางที่เขาสร้างใหม่นะ เพราะว่า เลี่ยงตัวเมืองปัตตานีนะครับ ถ้าเราไปตรงก็ ฝั่งตรงข้างหน้านะเจอ มัสยิด กุเซนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไป ทางสงขลาเลย ไม่ผ่านแถวหน้ามัสยิดนะครับ เพราะว่ามัน จะประหยัดเวลาหน่อยนะครับในการเดินทางของเรานะ เราจะเลี้ยวซ้ายกันไปกันเลยนะครับทุกคน เลี้ยวซ้ายไปทางนี้เลยนะครับทุกคน ไปฝั่งขวาเนี่ย มัสยิดเกษตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายทางนี้เส้นทางใหม่นะครับ เลี่ยงทางเมืองปัตตานีนะครับ เราไปเส้นทางนี้นะ ไปกันต่อ ปกติผมก็ไม่เคยใช้เส้นทางนี้มาก่อนนะครับ ครั้งแรกจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆดูให้ดูนะครับทุกคน แวะเข้าห้องน้ำหน่อยนะ ที่บ้านปรังนะครับ กาปงปรัง สัมภาระก็ประมาณนี้เลยครับ
จะไปแล้ว
อันนี้kelas apa dah?
Kelas 2.
Kelas 2.
Kelas 3.
Kelas 3. Kelas siye kelas apa?
Kelas siye 4. 4.
4. 4. โรงเรียนke apa?
Darussalam.
Eh?
Patani Darussalam.
Patani Darussalam. Nu depan nu bawah ni.
Ha.
Ha, ni sekali ke?
Enggak, orang memang di Peria.
Eh?
Peria.
Peria.
โรงเรียน Peria. Kok mana? Jauh. Jauh.
Jauh. Mana dia di
Ha, mana?
Pedu.
Eh?
Pedu lah.
Nak Pedu.
Nak Pedu.
Oh. Nama ke apa ni?
Nama Amin.
Amin ni.
Fadil.
Eh?
Fadil.
Fadil. Ni nama ke apa? Bukhari. Dia kelas apa Bukhari?
Kelas kali lah.
Kelas kali, kelas 4, kelas 3?
Kelas 3.
3 lah ke? Tadika.
Ya, 4, 5, 4, 4.
A, N, G. Lepas tu เว้น sikit G O. Ha, cara ni ya. Mudah.
G O.
Ha.
Mampu.
Ha.
Terima kasih.
Ha, mana lagi dah?
Tengok apa ni? Lagi kita nak buat.
Awak, ha, dah cari dah. อีก 100 กิโล sapa สงขลา 100 กิโล
Jauh.
Dekat tak? Eh?
Ha?
Jauh 100 kilo.
Jauh.
Jauh.
Ikan bi.
Eh?
Ikan bi.
Tu. Paham lagi lah. ทางเก่าก็ทางที่จะไป ปัตตานีสงขลาฝั่งขวามือเรานะครับ แล้วก็ทางนี้ก็ไปยะลานะครับ ทางตรงนี้ก็ไปสงขลานะครับ แต่ก่อนเราก็มาทางปัตตานีก็มาทางนี้นะครับ ทางขวามือเรานะ วันนี้เรามาเส้นทางใหม่ ที่จะไปสงขลานะ เลี่ยงจากเมืองปัตตานีแล้วก็ ตรงมาทางนี้เลยนะครับ โอเคพอแค่นี้เดี๋ยวไปเจอข้างหน้ากันต่อ ตอนนี้เข้าเขต ในจังหวัดสงขลานะครับปัตตานีสงขลาอยู่ในเขตสงขลา อำเภอเทพานะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมืองสงขลาน่าอยู่นะครับ ข้างหน้าเราไปข้างหน้านะ ตอนนี้มาถึงริมทะเลเทพานะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะ มีรถแบ็คโฮ กำลังขุดอยู่ ร้านอาหารก็รีสอร์ท ก็แถวเทพาแล้วก็ ซื้อของก็เหมือนกันนะครับ รีสอร์ท บรรยากาศดีมาก เวลาตอนนี้ก็ 11:40 นะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว ยังไม่ถึงสงขลาเลยนะครับทุกคน มามอเตอร์ไซค์ก็ได้บรรยากาศแบบหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ไปกันเลย
แวะปตท.สักป้อมหน่อยนะครับ ออกจากปั๊มแล้วนะ เดินทางกันต่อไป สถานีต่อไปจะนะนะครับ Let's go. มาถึงจะนะแล้วนะครับ ดูนกในรังนะ ไม่เคยไปไหน สงสารนกมากเลย หลายปีแล้วอยู่ในนี้ ดูท่าทางแล้ว รังจะพังแล้วนะครับ น่าจะจากนี้ได้บินออกข้างนอกนะ นกเขาตัวนี้ สถานีต่อไปสงขลาเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่สงขลาแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ ถึงประมาณ 5 ชั่วโมงนะ เพราะว่าเราหยุดข้างทางถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้าวค.สงขลานะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายนี่วค.อากาศร้อนมากนะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกนะตอนเย็น โอเค พอแค่นี้นะครับ ขอไปพักก่อนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลงวิดีโอให้ดู